มาแล้วตามบอกยิงเลยลูกนี้ แคทสกัดไม่ได้ มาที่เต้ออกไปที่พี่โต้ง
Subscribe to my channel.
สบาย ไปที่ท็อป ไปที่พี่โบ รัวเปิดย้ายๆตรงนี้เฟรมสกัดไม่ได้ เฟรมสกัดไม่ได้เอามาเลยที่ตามตามดึงมันไว้ตามบอกเล็กกว่าเล็กกว่าไอ้เอาเอากระป๋องน้ำออกมาข้างนอกหน่อย พี่เป็ดเอาเอาเนี่ยเอามาหน่อยเดี๋ยวมันสะดุด เปิดมาติดเต้ เต้เปิดไปติด ท็อปท็อปได้บอลอยู่ ท็อปยิงไกลลูกนี้
ชื่อคนนี้เต้เป็นกาธรรมดาดีกว่า
กกา เอเฉียบ
จะได้นั่นหน่อย
จัดไป
ว่าเราว่ามันชัดดิ ชื่อ
เออ
เอ้ย
เออเออ
เพื่อนไปที่ใครวะน่ะ
บิว
อ๋อบิว ตามบอกใหญ่กว่าให้กับเพื่อนเพื่อนให้บิว
แต่คนแน่นเลยสัส
บิวมาที่ แบงค์แบงค์ยิงไกลตรงนี้ ระวังระวังด้วยระวังด้วย
มาได้มานะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าสิบห้าสิบก็ปล่อยได้เลยนะ หกสิบห้าหกสิบสิบไม่เป็นไรไม่ต้องปล่อย
ไอ้สัตว์มึงอยู่นี่เขารอตรงนี้แล้ว
ตาม ตามไปติดท็อปไป
เขาลงมาแล้ว
ไม่เฟน
ใกล้โตเกินไปแต่นี้ดีกว่า
ตาม ตามจะเตะติดพี่โบอ่ะนะพี่โบคุกคิกอยู่คิกอยู่งงงงงงอยู่ไม่เดียวไม่เดียวระวังระวังระวัง โบ
มาได้บาครับมาได้บาครับเหรอ
ห้าสิบห้าสิบปล่อยได้เลยปล่อยได้ปล่อยนะห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบสิบปล่อยนะครับผมเราได้ออกกำลังกายครับผมจะกินเบียร์ต่อ
หกสิบสี่สิบไม่ต้องปล่อย
เอ้ยเยี่ยมยาวไป
หวานเจี๊ยบไปแล้วบอลโอ้โหสวยลูกนี้บอลเปิดเฮ้ยโอ้ย
ขาไปหน่อย
ตามเบิร์นเร็วทีลูกนี้ติดเต้เต้ล็อกไปได้เต้คุกคิกอยู่เต้คือหลังไปที่ที่แคทเลยแคทออกขวามาที่บอลบอลจะเบิ้ลเร็ว ท็อปสกัดออกไปได้
ไปเจอในสงกรานต์ด้วย เออ
เปิดออกซ้ายไปที่พี่โบ โอ้ยลูกนี้ <laughs> พี่โบบอกอะไรเนี่ย ยิงไกลลูกนี้แบงค์บอกเอ้ยเต้บอกสองดอกเลยลูกนี้เน้นๆ
ไอ้นี่ไม่ลงลิ้น
มาที่ เพื่อนเพื่อนมาที่แบงค์ มาแล้วพี่โบได้บอลอยู่ พี่โบพี่โบพี่โบยกมาตรงนี้บอลเอ้ยยังไม่ออกโอ้โหตรงนี้ไรโอ้โห เหี้ยเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
รอเซตเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยไฟจะดับไฟจะดับไฟจะดับ แบงค์แบงค์ยิงเรื่องนี้ส่งตัว ปิดขวาอย่างเดียว
ขวาอย่างเดียวใช่ไหม
ปิดขวาอย่างเดียวจบ
อ่าฝั่งฝั่งขวาอะไรวะเป็ดละมึงฝั่งมึงละไอ้เนี้ยฝั่งมึงละ
ฟังเป็ดอะฟังเป็ด อ่าแล้วเต้ได้บอลอยู่เต้กระชากกันไปแล้ว
ทำไมเจอ
เฮ้ยเต้ทำอะไรวะเนี่ยหลอกหลอก โอ้ลูกไม่เชื่องครับเพิ่งเพิ่งจะเลี้ยงมันเมื่อวานโอ้โหยิงไกลตรงนี้แม็ก
เนี่ยเปลี่ยนรองเท้ามาไปโกไป
แต่แค่มันรับดีนะกระชอกไม่ไกลอ่ะแต่ชอบว่าโบคว้าได้อีกที ถ้าปาดออกมาจะโดน
เยี่ยมไม่อย่างไหนไอ้สัตว์
วันนี้ไม่แดกแล้วกลับบ้าน
วันอาทิตย์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่วันจันทร์อะ
วันจันทร์ไม่ตี
ถ้าเกิดไม่ตีแล้ว
มาเดี่ยวยิงลูกนี้ติดลูกนี้ตามทีเรียบร้อยมาเดี่ยว มาเดี่ยว
ไม่จัดแล้วไม่กินน้ำตำหรอ
นี่ก็คือเกินกินอะไรไม่ใส่ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่วันนี้ใช่
เออพออยู่สนามนี้มันเนี่ยมีมีจังหวะทับไกลเยอะใช่ไหม
มารับ
เรื่องเหงาเหลือเกิน
มาที่เพื่อนเพื่อนไปที่แม็ก แม็กไปที่ตาม มาดิเพื่อนเพื่อนยิงไกลตรงนี้ข้ามคานออกไปเยอะเลย
เราไม่รู้หรอก
ไปที่บอล ท็อปท็อปบอกตรงนี้หลังก็ผลักหลังก็ผลัก
เ
ท็อปออกซ้ายไปที่เต้
รียนเขาไม่เรียนเรียนเขาไม่ลง
เต้โดนบีบแล้วตรงนี้เต้ไปที่ท็อป
เรื่องอะไรเหี้ย
ท็อปยกตรงนี้ยังติดบิวอยู่บิวอยู่บิวบอกขึ้นคางเลย ขึ้นคางเลย
พี่เอกพี่เอกแม่งเหี้ย
เปิดลูกนี้ไปแล้ว
หิวก็ทำมาหิวอะไรเอาจริง
หิวหี
เออ
อุ้ยเข้ากล้องเหรอวะ
หิวหีเข้ากล้องเลยนะครับผม
อันนี้หลังกล้องหลังกล้องคนหลังกล้อง
หิวหวีหิวหวี
นี่เฟรม
เจ้าจูอยู่ไหน
เฟรมติดไม่เดียวเข้าทางตามตามให้เพื่อนเพื่อนวันทูมันไปได้ตามได้ล็อกตามล็อกติดท็อปไปตรงนี้
วันนี้ไม่รู้สั่งอะไรวะเนี่ยเฮีย คิดอะไรไม่ออกเลย
ตามขึ้นหลังมา
เวนเวนมาหรือยังครับเนี่ย
มาที่เฟรม
ไม่เพิ่งตื่น
สีดำสีดำนี่เตรียมตัวนะ
เฟรมล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน เฟรมตามเบิ้ลไปที่แม็ก โอ้ยตั้งสี่นาที
มาเดี่ยวว่างมาเดี่ยวว่าง
ไอ้สัตว์ตั้งสี่นาที
มาเดี่ยวยิงโชว์เลยโอ้โ
มึงรีบเตรียมตัวไปไหน
ไม่เดี๋ยวแม่งอู้อ่ะเดี๋ยวแม่งช้า
ห
ไอ้เหี้ยตั้งสี่นาทีมึงรีบบอกไปไหน
ให้มันวอร์มไว้ก่อนเฮ้ยสายเดี่ยวเลยว่ะ
เจ๊บอกว่าเอาเอาแหนบ
หมดยังหมดยัง
เจ๊รุ่นนี้บอกเอาแหนบด้วย
ยังยังยัง
เอาเสร็จแล้วถอนผมงอกให้ด้วย
ไอ้สัตว์
ไปแล้วไปที่บิว บิวบิวก็ชากไปตรงนี้ พี่โบได้บอลอยู่พี่โบก็ใหญ่กว่า พี่โบล็อกไปติดบิวอยู่ลูกออกข้างไป
ได้ครับผม
อยู่เปิดไปที่บอล
บอลทำไง
บอลเข้ากลางไปมาเดียวโล่งๆเลยมาเดียวโอ้โห
กายกายอ๋อ
พี่ก่อนไปโต้งหล่อนะก่อนไปโต้งเมื่อกี้สักกลุ่มนะไปโต้งหล่ ล้างรออะไรเงี้ย
พี่แสงเปิดมาให้ที่พี่โบ พี่โบยิงเลยลูกนี้โอ้โห
โอ้ย
มันไซส์ไซส์
โอ้ทันมาทันมาเมื่อกี้หืมโค้งนี่ สามเหลี่ยม
เสียงดังแล้วสนามมันเสียงดังนะไอ้เหี้ย ก็เสียงดังเลยอ่ะ
ไม่ข้องเกี่ยว
เออ
เฮ้ย
เออ
แสงไปแม็ก
จ่ายมาแล้ว
แม็กออกไปที่ ตาม
ลุมสามอยู่นะ
อ่ะไอ้แม็กยิงลูกนี้ลูกเลียดไปเข้าทาง
โกโก้ก็มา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 
แคทเปิดมาตรงนี้ มาเดียวสวยตรงนี้
อยู่
ไม่เดียวซัดไก่ให้ดูลูกดิ
โอ้โห
พุงนังแปะเลย
ไม่เดียวไม่เดียวซัดไก่ให้ดูลูก
ไอ้เต้เต้ให้มาเดียว
หันหันหน้าโก
เรียกกูสมาธิแล้ว
มาเดียวเปิดตรงนี้ติดเฟรมเข้าทางบอล
อยากดูอยากดูเพื่อน
เข้าทางบอล
ทักไกลอ่ะ
บอลเปิดไปติดแสงเอ้ยไม่ใช่แบงค์
ไปเลย
โตมานี้
แบงค์ยิงลูกนี้หูย
โอเค
ตัวนี้ยิง
ชัดชัด
คำเดียวเลยโอเค
ส่งส่ง
กูไม่เข้าอยู่แล้วลูกนี้
เฮ้ยต้องเข้าดิ
ต้องเข้าใช่
ต้องเข้าไม่เข้าไม่ได้
เขายิ่งห่างยิ่งยิ่งโดนหัวเลย
ถูก
กูวิ่ง
เข้าไปจะได้ลงแค่ขา
กูมานั่งไม่กูมานั่งข้างแล้วไง
โอ้โหนี่
ปล่อยโกเลย
เข้าฮอต
เฮ้ย
กลางสองใช่ไหมหลังสอง
นี่มันฮอตกันหรอก
กินสองต่อเข้าฮอต
ได้เหรอวะ เออกลางสองหน้าสองหลังสองหมดเลย
ได้ ได้
เอ้ยโอเคไปป๋องเปล่า
เฮ้ยไอ้ป่องนี่เปล่าอ่ะเดี๋ยวขับไปเซเว่นให้
ไอ้เหี้ยถือหาย
ไอ้ตัวนี้แม่งดีดดีว่ะตัวนี้โอ
ไม่
้
สนามใหญ่ต้องอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาขึ้นมากันไม่มีใครคุยกับเขาเหงา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เชียร์
ทำใหญ่ไม่ให้กิน
จืดไง
ตามไปแล้วเปิดตรงนี้
หรอ
ไม่แต่ทีมมี่มันเหมือนแค่ห้าคนนี่หว่า
อันนี้สีนี้ผมไม่เคยกินผมเคยกิน
อ้าวเดี๋ยวมันมาอีกคนไง
สีนี้ผมไม่เคยกิน
เดี๋ยวไอ้น็อตมา ไปที่แบงค์แบงค์ออกขวาไป
ก่อนมันเป็นสีฟ้า
ที่ตาม ตามเปิดมาอันนี้เอาแล้วติดเต้เต้กระชากมาแล้วโต้กลับมาแล้วสามหนึ่ง
มาเดียวมาเดียวมาเดียว
มาเดียว โอ้ยจ่ายเบาไป
โอ้ ย
เดียวเบาไปหน่อยเบาไปหน่อย
หน่อย ตามสกัดไม่ได้เอาแล้วครับแม็กได้บอลอยู่
ลงหน่อยลงหน่อย
แม็กกระชากขึ้นไป แม็กไหลมาให้กับบิวยิงลูกนี้เรียบร้อย สวนตัวผู้สาประตู บิวบิว
ต่อวิทยานะ
บิวกัลยาณี
ว่าดอเด็ก
เฮ้ย
หนึ่ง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 
สองศูนย์แล้วมั้ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเหรออ๋อเต้เต้ไง
หนึ่งหนึ่ง ไม่เดียวไม่เดียว
อ๋อมาเดียวไงมาเดียว พี่โบยิงลูกนี้อ้าวพี่
สวย
โกล้มบอลหรือเปล่าอันนี้โกล้มบอลหรือเปล่า
เมื่อกี้หมูจับมือแล้วเลย
ต้องตรวจสอบแล้วลูกนี้เหมือนจะรับแต่ไม่ยอมรับ
สอบสวนหลังหลังหลังเกม
หลังโกเหรอ เขาไปตุ๋ย
พี่โบได้ไป
พี่ตั้มคุยกับใครโฟบอก
แบงค์
หรือคุยกับยี่เฟย
แบงค์ให้เฟรม
ถามมันนั้นอยู่ แซวแซว
เฟรมให้แบงค์ แบงค์แบงค์ก็ชาอีกแล้วแบงค์ก็ชาอีกแล้วแบงค์ยิงลูกนี้ติดเต้
ต้องเข้ามาชิดเราไว้ได้
แบงค์เปิดให้บิวบิว ติดท็อปอีกทีหนึ่ง
คอนแทคช้าไปหน่อย
ท็อปมาเข้าทางแบงค์
ไม่ช้าหรอก จังหวะเขาเจอประสบการณ์ก่อน
แบงค์
เราเพิ่งรู้ด้วยเออไม่ใช่เราไม่ช้าหรอก
แบงค์เปิดมาให้กับตามตามตั้งป้อมยิงลูกนี้ติดบล็อก
เราเพิ่งรู้ด้วยว่าเขาจะสนใจ
เต้
เต้คนเดียวรอบนี้ เต้
แล้วเสาร์นี้เดี๋ยวเอ้ยพรุ่งนี้วันจันทร์
เต้รับจบ
พี่เอกครับเต็งเอ้ยโอ้โห
มงลูกนี้โอ้โห ย้อนไปนิดเดียว
คุยกับพีเตอร์
อะไรอ่ะ
เรื่องนี้ต้องคุยกับพีเตอร์
เดี๋ยวเราแท็กชื่อทุกคนเลยนะ
วันจันทร์ไม่กินไม่กินนอนนอนจะนอน
เมียอยู่สัตว์เมียอยู่
เมียอยู่จะนอน เปิดย้อยไปลูกนี้แม็กซ์เอาบอกเข่าพักไว้เข้าทางบอลบอลตรงนี้ไงบอลบอกใหญ่กว่าท็อปไอ้ ไปเตะยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาชนเสาบอลไปเลย
เฮียเสาแล้วเลยกู
ดีนะเสาบน
เราจะใช้อารมณ์ดิเราเล่นด้วยอารมณ์อ่ะ
อันนี้เสาดัน
ไม่ใช่เขาจังหวะจังหวะ
มาที่เพื่อน เพื่อนออกขวาไปที่บิว บิวก็ชากแล้วบิวเอ้ยบิวชากแล้วเลยบิวล็อกบิวม้วนบิวคืนหลัง ให้ตามตามออกไปที่แบงค์
เดี๋ยวแต่ยิงเข้าไม่ให้ไอจีนะไอ้สัตว์
เฮ้ย
ขู่แม่งก่อนเลย
แบงค์เปิดทะลุช่องสวยเร็วนี้โอ้โหจับไม่อยู่บิว
ต้องขู่ด้วยไอจีน้องก่อน
ไม่ใช่กลุ่มนี้ติดตามได้ไหม
หมดเวลา
หมดเวลา โอ้ ดำลง
Subscribe to my channel.
พุตาน
พุตานถูกต้อง
เอ้ยเอ้ย